LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวยค่ะ วันนี้พารีวิวชมอุปกรณ์ใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขุดมันค่ะ หางขุดมันผานขุดมันใหม่จากค่าย LCS นะคะ ขุดง่ายกินแรงน้อยนะคะ ได้ผลคุ้มค่า ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศค่ะตัวนี้ เป็นหางขุดมันสำหรับแทรกเตอร์คันใหญ่รุ่น M นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นรูสลักใหญ่ใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่อย่างเช่นรุ่น M นะคะ ความสูงตัวนี้อยู่ที่เมตรยี่สิบห้าเซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ความยาวอยู่ที่เมตรสิบเซนนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนตัวใบเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นหางขุดมันสำหรับใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่อย่างเช่นรุ่น M รุ่น Ford นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ สินค้าใหม่จากค่าย LCS นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดมองหากันอยู่นะคะ ตัวโครงสร้างตัวนี้ สี่ นิ้วนะคะ เป็นเหล็กหนาขนาด สี่ นิ้วนะคะ ตัวโครงสร้างค่ะ พลิกหัวมันได้ดีเยี่ยมนะคะ ไม่ติดนะคะ ตัวนี้นะ ใส่แทรกเตอร์รุ่น M ได้เลยค่ะ ราคาตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับผานขุดมันนะคะ สินค้าใหม่จากค่าย LCS นะคะ เป็นหางขุดมันสำหรับแทรกเตอร์รุ่น M หรือว่าใส่รุ่น Ford นะคะ ตัวของตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็ก สี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้นะเป็นเหล็กหนา สี่ นิ้วนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ชุดนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับหางขุดมันใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่ ท่านใดมองหากันอยู่สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ